When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again.
สวัสดีนะคะบ้านเบสนะคะ
Your love.
แล้วก็บ้านตงตงเบสนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ส่งแอดมินมาหานะคะ แล้วก็ <laughs> หวังว่าเดี๋ยวจะได้เจอกัน แต่ว่าทุกคนน่าจะได้เจอพี่ตรงก่อนเพราะพี่ตรงมีอีเวนต์เยอะมากนะคะ แต่เบสจะกระซิบว่าพี่ตรงไปแล้วน้องเบสจะไม่ไปได้ไง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าก็ไปดูพี่ตรงร้องเพลงนะคะ แล้วพี่ตรงลงเวทีปุ๊บอาจจะเจอเบสก็ได้นะคะ ก็ไปดูพี่ตรงกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันงานอีเวนต์นะคะทุกคน
ครับ
ใครจะจีบไม่สน
ไม่สนใช่ไหม
มีตรงๆคนเดียว
โอ้ดอกนี่ดอก
นี่พูดไว้เลยนะเนี่ยทุกคนเป็นพยานกี่คนเนี่ยเป็นร้อยคน300-400 คนนะคะ เป็นพยาน
140กว่าเลย โอ
แคปไว้ได้เล้ยลงไว้ได้เลยไม่มีทางเบสคำสิง มีตรงๆคนเดียว
เป็นคำสิง รอหลานแฝดจ้าอัดไว้ อัดไว้ราคาเขาอัดไว้แล้วนะเบส
จริงเรื่องจริงนี่เรื่องจริงเลยตั้งใจไว้แล้ว
ไม่เป็นไร ค่ะอัดคลิปไว้แล้ว
เฮ้ยมึงบอกเขาว่ามารายการคุยแซ่บโชว์
15 คน 151คนได้ยินหมดแล้วเขาบอก
รถสมรักคำสิงไป
เขาบอกว่าอัดไว้หมดแล้วนะเบส
อัดไว้เลย
เขาบอกอัดไว้แล้ว
ปักหมุดไว้เลยเนี่ยเรื่องจริงต่อให้เล่นละครอีก5เขาบอกว่าจอด VIP อ่ะต่อให้เล่นอีก5เรื่อง10เรื่องก็มีตรงๆคนเดียวไม่มีทางเบสจะไม่จิ้นกับใครทั้งนั้น
เป็นไง ชัดเจน
ชัดเจนตรงนี้ หนักแน่น
ชัดเจนนะครับแล้วคนอย่ามาม่าอีกนะพ่อกินเรียบนะ
มาม่า
เอานะครับ ตั้งแต่ถ่าย TikTok มานะครับ วันนี้ได้แล้วครับค่าทิป20 บาท จะเอาไปซื้อหวยเลยนะเนี่ย
อันนี้เลยพ่อ
อะไรอีกโอ้โหขอบคุณครับ <laughs> ไม่ได้โม้ของจริงได้แล้วนะครับนี่ เลขสวยด้วย01 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ได้จริงๆไม่ได้โม้ครับได้แล้ว40 บาทจะหยอดกระปุกไว้ครับ ขอบคุณครับเอาจริงไม่ได้โม้
อ๋อ ยังไงลูก
หนูชอบพี่หนุ่มมากเลยค่ะ
ที่เคยอัดคลิปไปให้ทีหนึ่งวันผลครับ
ในที่สุดหนูก็เจอแล้วเดี๋ยวฝากถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ฝากถ่ายรูป